ดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะส
ป้า
ะ
วัสดีค่ะ
สั้นนะครับป้าสั้นนะครับ
อ่า วันนี้มาพบกับป้าสั้นอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับป้าสั้นก็เป็นนักคำนวณอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่เคยออกสื่อนะครับ ไม่เคยออก
ไม่เค
<laughs>
สื่อเนาะ
ยค่ะ ไม่เคย
ครับ
อ่า
ไม่
นี่
ไม่ไม่เคยออกเพราะอาย
ค่ะ ค่ะอ่า นี้ก็เป็นสูตรคำนวณของป้าสั้นเนาะ สูตรคำนวณตำไทยค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับสูตรคำนวณ
ไทย
อ่า
ตำไทยเนาะเพราะว่า
ขนมไทยนะครับ ขนมไทยเนาะ
ขนมไทยค่ะขนมไทย
ค่ะ เพราะว่าป้าแกก็เป็นนักคำนวณ
อ่า งวดวันที่
วันที่หนึ่งกรกฎา
หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
ก็มาพบกับสูตรคำนวณของป้าสั้นนะคะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะจ๊ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะเป็นสูตรคำนวณของป้าสั้นจ้า
ค่ะ
นักคำนวณ ที่ ออกสื่อเป็นครั้งแรกเนาะป้าแกก็จะเขินๆจัก
จ้า
จักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่า <laughs> อืม
ไม่เคยออก
จ้ะ พอมีคนมาถ่ายทำเนาะจ้ะไม่มีคนมาถ่ายทำก็ประโยชน์กับลุงไก่ก็มาถ่ายป้า
ก็เลยเขิน จ้า
สูตรขนมไทยเนาะเป็นสูตรของป้าเนาะจ้ะซึ่งป้าก็เป็นนักคำนวณค่อนข้างแม่นเนาะจ้ะท่านผู้ชม
เป็นสูตร
แม่นไม่แม่นก็ลองดู
ครับ
ค่ะ
ครับ
ป้าบอกแม่นไม่แม่นก็ลองดู
เป็นสูตรคำนวณนี่คำนวณแบบไหนครับ มีชุดวิน มี
มีชุดวินแล้วก็ชุดวิ่ง
ชุดวิ่ง
อ๋อมีชุดวินชุดวิ่ง
จ้ะ
มีจับคู่ให้สองตัวสามตัวไหมคะอ๋อ
มีจับคู่สองตัวสามตัวมีหมดค่ะ
อ๋อ อ๋อมีหมดเลยโอ้โหครบสูตร
จับจับ จับสองตัวนี่กี่คู่ครับ
สี่คู่ค่ะ
สี่คู่
ค่ะ
สี่หางเนาะ
สี่หาง
สามตัวมีไหมครับ
สามตัวมีหนึ่งหาง
มีหนึ่งหางเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้แข็งแข็งเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ป้าเน้นไปที่ชุดวิน
มั่นใจนะครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยโอ้ครับครับ
ถ้าชุดวินก็สลับคู่กันเอา
อ๋อก็ให้เอฟ
อืม
ซี อ่า
ให้ เอฟ ซี สลับคู่กันเอาว่า
มั่นใจมั่นใจ
ใช้วิจารณญาณหรือว่า
ใช่ชอบตัวไหนอยู่ตรงไหนชอบตัวไหนอยู่ตรงไหนก็จับคู่เอา
ครับอ๋อ
อ๋อเน้นเน้นที่ชุดวินนะคะ
ครับ
เน้นที่ชุดวิน
อ๋อป้าเน้นที่ชุดวิน ป้าบอก
แล้วแล้วก็ตัวเด่นนี้มีกี่ตัวครับ
ตัวเด่นมีเก้าค่ะ เด่นเก้า
เก้าตัวเดียว
เก้าตัวเก้าตัวเลย
เก้าตัวเดียว
อ๋อเก้าตัวเดียวนะครับนึกว่าเก้าเก้าตัวนะครับ
อืม
เก้าตัวเดียวค่ะ
อ๋อครับเก้าตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ครับ
เด่นเก้าตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเป็นตัวออกกำลังกายเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบออกกำลังกายป้าแกบอก
เด่นเก้า ใช่ ออกกำลังกายก็วิ่งตามเลยค่ะ
ค่ะอ่าวิ่งป้าบอกวิ่งตาม
วิ่งตามเลยเนาะ
<laughs>
ตัวแล่นตัวเมื่อยนะครับเนาะ
ตัวเมื่อยตัว
อ่า
ตัวเมื่อย
เมื่อย
อ่าผู้ใดมัก
ค่ะ
ตัวเหนื่อยนะครับ
แลนมักเงย
ค่ะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวให้ป้า
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมจดไปตามป้านะคะเดี๋ยวชุดวินมีตัวไหนมั่งคะป้า
อ่าอ่า
มีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
ชุดวินครับ
ชุดวินก็ สองเก้าไอ้สองสี่เก้าสามห้า
สองสี่เก้าสามห้า
สามห้า
มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ
ห้าตัวดูเอา
ค่ะ ชุดวินนะคะ ชุดวินของป้ามีสองสี่เก้าสามห้าค่ะ แล้วป้าบอกว่า
สองตัว
ของป้าเด่นเก้าแล้วก็สองตัวมี
สองตัว มีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
ค่ะเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าคือชุดสองตัวนะคะท่านผู้ชมส่วนชุดสามตัวมีตัวไหนบ้างคะป้า
สี่สามห้า
แข่นแข่นเลยเนาะ
สี่สามห้า
แข่นแข่นเลยเม็ด
เม็ดเดียวเลยเนาะ
อ๋อเม็ด
โอ้
เดียว
เดียวแข็งแข็ง
โหครับ
มั่นใจบ่คะเนี่ยป้า
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจคันแม่นบ่มานี่ให้เฮ็ดอีหยังเนาะนี่ฮะเฮ็ดอีหยังดีเนาะ
เอ้ย <laughs> แล้วแต่สีเฮเตอ
แต่มั่นใจบ่จากเปอร์เซ็นต์ค่ะจากเปอร์เซ็นต์
ร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ
เปอร์เซ็นต์ โอ้ เก้าสิบเก้า
ครับ
เออ
เปอร์เซ็นต์
เหลือเหลือไว้อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะครับเนาะ
เหลือไว้อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม
เหลือเหลือไว้เหลือไว้เอ่อ
<laughs> เผื่อเผื่อ
อ่าเผื่อ
คืนให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
เผื่อไว้ไง
อ่า ค่ะเผื่อไว้อ่ะเดี๋ยวให้
ครับ
เอ้นี่ก็เนาะลงพิมพ์เฮาพิมพ์ก่อนเนาะสำหรับสูตรคำนวณแนวทางของป้าสั้นเนาะจากสูตรขนมไทยตำไทยเราเนาะก็มาถ่ายทำป้าเป็นครั้งแรกเนาะกับสูตรคำนวณของป้าสั้น
ครับก็
ตำไทยขนมไทยค่ะ
ก็จะยังยังตื่นตื่นอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นตื่นเต้นป้าตื่นเต้นอ่าลงพิมพ์เราพิมพ์เสร็จยัง
ไม่เคยออกสื่อ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวป้าบอกว่างวดนี้มั่นใจเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
อ่า ชุดเด่นชุดเด่นนี่มีตัวเดียวเลยเนาะครับเนาะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เด่นตัวแล่นตัวเมื่อยตัวออกกำลังเนาะครับ
ตัวเมื่อยตัววิ่งก็ก้าววิ่งไปเลย
วิ่งวิ่งค่ะวิ่งออกกำลังกายไปเลยนะมั่นใจบอกค่ะป้าตัววิ่งเนี่ยอ๋อมั่นใจจากเปอร์เซ็นต์ค่ะความมั่นใจของป้าเนี่ย
<laughs> มั่นใจมั่นใจมั่นใจ เข้ากันแหละ
อ๋อเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งไว้เพื่อละ
<laughs> ไว้เผื่อไว้เผื่อ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสูตรของป้าสั้น
ไม่ต้องเอาล้านเหมือนเขานะครับเนาะเอาแค่
ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
สิบนี่ก็พอเก้าร้อยนี่ก็พอเนาะครับ
แค่ แค่นี้ก็สวยละ
ค่ะแค่นี้ก็สวยอ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะลงพิมพ์เราพิมพ์เสร็จยัง
เออ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่าครับ ให้ป้าจับเนาะ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า
ครับ
เห็นไหม
ขนมไทยนะครับ
ค่ะ
ขนมไทย
งวดประจำวันที่
วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปด
ค่ะ
ครับ
วิน
วิน
ชุดวินนะครับชุดวิน
ห้าตัวก็ สองสี่เก้าสามห้า
ค่ะ
วิ่งเก้านะคะ
ค่ะ
สามตัวก็จับให้ก็สี่สามห้าค่ะ
ค่ะ
สองตัวก็จะมี เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าค่ะ
ค่ะ อ่าก็เป็นสูตรคำนวณของ
ครับ
จ้ะ
ป้าสั้น
ท่าน
สูตร
เนาะค่ะ
ใดเนาะ
คำนวณ
ท่านใดถ้าไม่ไม่ไม่ชอบที่ป้า จับคู่ให้เนาะ
ค่ะ
ก็จับเอา
ก็ ก็มาจับกันเองภายในชุด
มา
ค่ะ
วินนะครับ
จับเอาเอาเองค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มาจับเอาเองนะคะสำหรับชุดวินเนาะ ที่ ท่านผู้ชม ไม่ชอบในชุดที่ป้าจับคู่ให้เนาะ
นี่ก็จะเป็นเบอร์โทร
ฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรป้าด้วยนะคะ
เป็นอะไรครับศูนย์เก้าสองนะครับ
เพื่อ
ห้าสามเก้าหกหนึ่งสามเก้านะครับ
ค่ะ โทรมาสอบถามสูตรคำนวณของป้าได้นะคะท่านผู้ชม หรือว่า
ครับ
อยากจะสอบถามเรื่อง ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดตัวไหนที่ป้าชอบมากที่สุดก็โทรมาถามป้าได้นะคะค่ะ
ถามมาเลย ถามมาได้ทุกเวลา
ก็คลิปนี้นะครับก็คนเมืองตากนะครับเฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากเนาะแล้วก็ช่อง
ป้าโยพารวยแม่ตุ๊คนเดิม แล้วก็ทางช่องแอปแดงเนาะก็ป้าโยโคราชแล้วก็ป้าโยพารวยนะคะท่านผู้ชม
ครับแอปแดง ของลุงไก่ก็จะเป็นคนเมืองตาก Channel คนเมืองตากพารวยนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณ ป้าสั้นมากๆนะครับสำหรับมาแบ่งปันแนวทางเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ให้กับ เอฟ ซี นะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ